สวัสดีค่ะ บริษัท DP Food and Bakery Equipment เป็นบริษัทในเครือบริษัท D Package Sales Service 2019 และบริษัท Packing Machine Foreign วันนี้นะคะกันจะพามาดูนะคะ เครื่องจักรทำแซนด์วิชค่ะ
ลายผลิตตัวนี้นะคะ มีเครื่องปล่อยขนมปังซ้อนกันให้เป็นชั้นๆได้ค่ะ ลายผลิตตัวนี้นะคะ มีเครื่องปล่อยขนมปังซ้อนกันให้เป็นชั้นๆได้ค่ะ จะซ้อนกันกี่ชั้นก็สามารถทำได้ นอกจากนี้ยังมีเครื่องปล่อยไส้ครีม ที่ออกแบบโมลให้มีลักษณะเป็นรูเล็กๆ เมื่อทาครีมซอสลงบนขนมปังจะทำให้มีความสม่ำเสมอมากขึ้นค่ะ
ลายผลิตขนมปังแซนด์วิชนี้นะคะ ยังสามารถเพิ่มฟังก์ชันการใช้งาน เป็นเครื่องโรยไส้หมูหยอง
และเครื่องปล่อยซอสครีม ฟังก์ชันการใช้งานสามารถเพิ่มเติมได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ จากนั้นเมื่อราดซอสเสร็จแล้วจะเป็นการประกบแผ่นแป้งแผ่นสุดท้าย และเข้าเครื่องตัดค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาเครื่องจักรเพื่อผลิตสินค้าของคุณ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0886416051 หรือ 0979496151 บริษัท DP Food and Bakery Equipment ยินดีให้บริการค่ะ